อะไรนะคะ ต้องจ่ายค่าเทอมก่อนสิ้นเดือนนี้ ไม่งั้นหมดสิทธิ์สอบ ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวรีบไปจ่ายนะคะ นี่ผ้าห่มยายที่เคยให้เราก่อนเสียนี่ ไม่อยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อิงฟ้า แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
แม่
เลิกเรียกฉันว่าแม่สักที ฉันไม่ใช่แม่แท้ๆของแกสักหน่อย
ขอโทษค่ะ คือหนูจัดของไหว้วิญญาณคุณยายนะคะ มันเป็นธรรมเนียมของบ้านหนู
ไหว้วิญญาณงั้นเหรอ นี่แกกล้าดียังไง เอาของกินมาไหว้ผีในบ้านแบบนี้
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ของทั้งหมดนี้หนูเก็บเงินซื้อเอง ไม่ได้เอาของในบ้านมาไหว้ค่ะ
จะเงินใครมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ฉันไม่อนุญาตให้แกเอาของกินมาไหว้ผีในบ้านหลังนี้
แต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพ่อหนูนะคะ
แต่ฉันเป็นเมียพ่อแก แล้วอีกอย่างพ่อแกก็จากไปแล้ว เพราะฉะนั้นฉันมีสิทธิ์ออกกฎในบ้านหลังนี้ เก็บของพวกนี้ไปซะ ไม่งั้นโดนดีแน่
เดี๋ยวก่อนค่ะ
อะไร
คือว่าทางมหาลัยโทรมาทวงค่าเทอมงวดสุดท้าย เมื่อไหร่คุณจะให้เงินฉันไปจ่ายค่าเทอมอะคะ
แกทำให้ฉันหงุดหงิด ยังมีหน้ามาขอเงินอีกเหรอ ดี โทษฐานที่แกเนี่ย เอาอาหารมาไหว้ผีในบ้านหลังนี้ ฉันจะไม่ให้เงินแก
ไม่ได้นะคะ ถ้าคุณไม่ให้เงินหนูไปจ่ายค่าเทอม ทางมหาลัยบอกว่าไม่ให้หนูสอบปลายภาค ถ้าหนูไม่ได้สอบปลายภาค หนูคงไม่จบป.ตรีแน่ๆเลยอะค่ะ
งั้นเหรอ ถ้าไม่จ่ายค่าเทอม ก็เรียนไม่จบ ไม่มีสิทธิ์สอบปลายภาคงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น แกก็หาวิธีไปหาเงินมาจ่ายค่าเทอมเองก็แล้วกัน ฉันไม่ให้
ไม่ได้นะคุณ คุณ ฉันขอร้องละคุณ แล้วฉันจะทำไงดีเนี่ย ยายจ๋า ถ้ายายอยู่กับหนูก็คงจะดี นี่จ้ะยาย หนูเก่งไหมจ๊ะยาย หนูได้เอทุกตัวเลยนะ
เก่งมากเลย หลานยายเนี่ยเก่งเหมือนยายเลยนะ
<laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะยาย ถ้าหนูเรียนจบ หนูจะดูแลยายเอง
ยายจะอยู่ถึงวันนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะลูก
ยาย อย่าพูดแบบนี้สิคะ ยายต้องอยู่กับหนูสิ ถ้าไม่มียาย หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะอยู่กับใครแล้ว พ่อแม่ก็จากหนูไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่แม่เลี้ยงใจร้ายของหนู ถ้ายายจากไปอีกคน หนูก็ไม่รู้ว่าหนูต้องเจออะไรอีกบ้าง
ไม่ต้องห่วงนะตราบใดที่ยายยังอยู่ยายจะปกป้องหนูเอง
หนูจะไปหาเงินจากที่ไหนมาจ่ายค่าเทอมดี ยายจ๋าช่วยหนูด้วย
ไม่ต้องห่วงนะหลาน เดี๋ยวยายจะช่วยหนูเอง
ฝันไปเถอะนางอิงฟ้า ฉันไม่มีทางยอมให้แกเรียนจบตามที่แกหวังหรอก รีบเปิดพินัยกรรมได้แล้วค่ะคุณทนาย
ครับ ข้าพเจ้า นายประสิทธิ์จิตประเสริฐ ขอยกทรัพย์สินทั้งหมดภายใต้ชื่อของข้าพเจ้า ให้นางสาวอิงฟ้าจิตประเสริฐ บุตรสาวเพียงคนเดียวของข้าพเจ้า
เดี๋ยวนะ หมายความว่ายังไงอะทำไมคุณประสิทธิ์ถึงยกสมบัติทั้งหมดให้กับลูกสาวแล้วของฉันล่ะ
ผมกำลังจะอ่านต่อนี่ไงครับ ส่วนภรรยาของผม นางชนิดาพรจิตประเสริฐ จะได้รับมรดกก็ต่อเมื่ออิงฟ้าลูกสาวของผม เป็นผู้แบ่งหรือยกให้
เฮ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย อิงฟ้า เธอต้องยกสมบัติให้ฉันนะเพราะว่าฉันเนี่ยดูแลพ่อเธอมันตั้งหลายปีฉันก็ควรจะได้อะไรบ้าง
คุณทนายคะ งั้นฉันขอแบ่งทรัพย์สินครึ่งหนึ่งให้แม่เลี้ยงของฉันได้ไหมคะ
ยังไม่ได้ครับ คุณประสิทธิ์ยังเขียนต่ออีกว่า โดยนางสาวอิงฟ้าจะมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินเหล่านี้ก็ต่อเมื่อเรียนจบปริญญาตรีเท่านั้น
เดี๋ยวนะ นี่แสดงว่าฉันต้องรออีก3 ปีเหรอถึงจะรู้ว่าฉันจะได้สมบัติเท่าไหร่
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วถ้าเรียนไม่จบล่ะ
ถ้าคุณอิงฟ้าเรียนไม่จบ ทรัพย์สินทั้งหมดจะตกเป็นของผู้ปกครอง นั่นก็คือคุณชนิดาพรครับ แต่มีข้อแม้ว่าคุณชนิดาพรจะต้องดูแลคุณอิงฟ้าจนกว่าจะสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยตัวเองครับ
คุณประสิทธิ์นะคุณประสิทธิ์ ทำไมต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากด้วยเนี่ย ถ้าฉันปล่อยให้แกเรียนจบ แกก็ได้พินัยกรรมไปอะสิ
ประกวดนางงาม ชิงเงินรางวัล100,000 บาท ยายจ๋า หนูรู้แล้วว่าหนูจะหาเงินจากที่ไหนมาจ่ายค่าเทอมดี
ประกวดนางงาม ชิงเงินรางวัล100,000 บาท นางอิงฟ้า แกคิดจะไปประกวดนางงาม เพื่อเอาเงินมาจ่ายค่าเทอมงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ฉันไม่มีทางให้แกได้สมหวังหรอก
นางแม่เลี้ยงใจยักษ์
อาหารได้แล้วค่ะ คือ หนูขอออกไปทำธุระข้างนอกแป๊บนึงนะคะ ค่ำๆจะกลับค่ะ
ไม่ได้
เฮ้ย ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าเธอเนี่ยต้องอยู่ซักผ้าให้ฉัน3 ตะกร้า แล้วก็ซักด้วยมือด้วยนะ ซักให้เสร็จภายในวันนี้
อะไรนะคะ ไว้หนูค่อยกลับมาทำไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ นี่คือคำสั่ง ถ้าเกิดว่าฉันไปช้อปปิ้งกลับมา แล้วเธอยังซักผ้าไม่เสร็จ ฉันนี่แหละ จะใช้สิทธิ์ของผู้ปกครอง ไปเซ็นใบลาออกให้แกที่มหาลัยเอง
ไม่ได้นะคะ อย่านะคะ ก็ได้ค่ะ หนูทำก็ได้ค่ะ
ดี ถ้างั้นก็ดี รีบทำให้เสร็จล่ะ
ขืนเป็นแบบนี้ต้องไปประกวดไม่ทันแน่ๆเลยอะ โอ๊ย
โธ่อิงฟ้าหลานยาย ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวยายจะช่วยหนูเอง
อิงฟ้าหลานยาย อิงฟ้ารีบไปประกวดเร็ว
พี่เนมมาได้ไงเนี่ย
อย่าเพิ่งมาถามตอนนี้รีบไปประกวดก่อนเดี๋ยวยายซักให้เอง
ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไหนดูสิ มีเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่อะไรมาบ้าง <laughs> เฮ้ย นางอิงฟ้า
และผู้ชนะได้แก่ นางสาวอิงฟ้าจิตประเสริฐ ได้รับมงกุฎเพชรพร้อมเงินรางวัล 100,000 บาท ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นี่ นางอิงฟ้า แกหนีไปประกวดจนได้เหรอเนี่ย ไม่ได้ ซื้อมาแพง นางอิงฟ้า เฮ้ย เป็นไปไม่ได้อ่ะ มันทำเสร็จทันได้ยังไง ต้องมีคนช่วยมันแน่ๆ นางอิงฟ้า แกแอบไปประกวดนางงามมาใช่ไหม
ฉันจำเป็นต้องหาเงินมาจ่ายค่าเทอมนี่คะ คุณบอกว่าคุณจะไม่จ่ายค่าเทอมให้ฉัน แล้วอีกอย่างผ้าสามตะกร้านี้ ฉันก็ซักเสร็จหมดแล้ว คุณจะเอาอะไรอีกคะ
เป็นไปไม่ได้ ต้องมีคนช่วยแกใช่ไหม
จะมีคนช่วยหรือไม่มีคนช่วย มันก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอคะ หรือจริงๆแล้วคุณมีเจตนาไม่อยากให้ฉันไปประกวด คุณรู้ว่าฉันจะไปประกวด เอาเงินไปจ่ายค่าเทอม คุณก็เลยขัดขวางฉัน ใช่ไหมคะ
พูดเรื่องอะไร ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
คุณจะไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ฉันอยากจะให้คุณรู้ว่า ฉันจ่ายค่าเทอมหมดแล้ว ด้วยเงินของตัวเอง
เด็กบ้านี่ แกคิดเหรอ ว่าฉันจะยอมให้แกไปสอบง่ายๆอ่ะ
แค่นี้แกก็ไปสอบไม่ทันแล้ว หมดสิทธิ์เรียนจบแล้วจ้า
ทำไมประตูเปิดไม่ออกเนี่ย คุณคะ เปิดประตูให้ฉันหน่อยค่ะ คุณคะ นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้นะคะ ฉันต้องไปสอบค่ะ คุณคะ ขืนเป็นแบบนี้ ฉันคงไปสอบไม่ทันแน่ๆเลยอะ คุณคะ เปิดประตูให้ฉันหน่อยค่ะ ยายจ๋า ช่วยหนูด้วย
อิงฟ้ายายมาช่วยแล้ว
ยาย นี่ยายมาช่วยหนูใช่ไหม ขอบคุณนะจ๊ะยาย
ขอให้หลานยายทำสำเร็จนะลูก
ทีนี้แหละ ถ้าแกเรียนไม่จบตามเงื่อนไขของพ่อแก สมบัติทั้งหมด ก็จะต้องตกเป็นของฉัน เน่ เฮ้ย นางอีฟ้า แกหนีออกมาได้ยังไง อ้ายหมดกัน แผนของฉันโอ้ย นางอีฟ้า โอ้ย
เรียบร้อยครับ ตอนนี้ทรัพย์สินทั้งหมดเป็นของคุณอิงฟ้าอย่างสมบูรณ์แล้วครับ
เก่งมากหลานยาย
อิงฟ้าลูกอย่าลืมนะแบ่งสมบัติให้แม่ครึ่งหนึ่งยังไงเนี่ยแม่ก็เป็นผู้ปกครองของอิงฟ้านะจ๊ะ
แล้วทำไมฉันต้องแบ่งให้คุณด้วย คุณทำทุกทางให้ฉันไม่ได้รับมรดก แล้วทำไมฉันต้องให้คุณด้วยคะ
แหมอิงฟ้า เรื่องมันก็ผ่านไปแล้วอะลูกก็ปล่อยให้มันผ่านไปเนาะ แม่ก็ดูแลอิงฟ้าเหมือนกันนะ
ฉันตั้งหากที่ดูแลคุณ ดูแลบ้าน หุงข้าว หาอาหารให้คุณ พอกันทีค่ะ ตอนนี้ฉันก็มีสิทธิ์ปลดคุณออกจากฐานะผู้ปกครองฉันแล้วค่ะ
แกจะบ้าเหรอนางเด็กบ้า แกทำแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันไม่ยอม
ไม่ใช่แค่นี้นะคะที่ฉันจะทำ ฉันจะไล่คุณออกจากบ้านของฉันด้วย
ไม่ได้นะ ฉันไม่ยอม แกทำแบบนี้ไม่ได้อะ
ฉันให้เวลาคุณวันนี้ เก็บข้าวของของคุณออกไปให้หมดซะ ไม่งั้นฉันจะใช้สิทธิ์เจ้าของบ้าน ดำเนินคดีตามกฎหมายกับคุณ
ไม่ได้นะ นี่นางเด็กบ้าเฮ้ยไม่ได้นะ แกไล่ฉันออกจากบ้านนี้แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนเล่าอีเด็กบ้ากลับมาก่อน ทนาย ช่วยด้วยดิทนาย คุณทนายช่วยหน่อย เฮ้ย คุณทนาย
ผมคงช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกครับ โชคดีนะครับ
โอ๊ย คุณทนาย คุณทนายกลับมาก่อน โอ๊ยโถ่เว้ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ โอ๊ย จะไปอยู่ไหนวะเนี่ย
ขอบคุณนะจ๊ะยาย ถึงยายจะไม่มาปรากฏตัวให้หนูเห็น แต่หนูเชื่อว่า ยายก็คอยช่วยเหลือหนูมาตลอด ขอบคุณนะจ๊ะ
อิงฟ้าหลานยาย ยายมาส่งหนูได้แค่นี้นะ ต่อไปนี้ หนูต้องใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ยายลาก่อนนะลูก
สวัสดีค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสนุกๆ วันนี้อิงฟ้าก็มีคำถามด้วยนะคะคำถามมีอยู่ว่าอิงฟ้าทำยังไงถึงมีเงินไปจ่ายค่าเทอม ใครรู้แล้วพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย